สวัสดีค่ะ แจกสูตรทำแล้วรวยกับผลิตภัณฑ์ตราเดชา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำเมนูยำหมูปลาร้านัว สูตรแซ่บนัวปังไม่ไหวแซ่บนัวสุดๆ ที่เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม และเป็นสูตรที่ทำง่ายสุดๆ ไปเลยค่ะทำง่ายอร่อยแซ่บมากๆ ขั้นตอนแรกเราไปทำน้ำยำกันก่อนเลยค่ะ เริ่มจากใส่พริกจินดาแดง ความเผ็ดแล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ กระเทียมจีนและรากผักชีตำให้ละเอียดเข้ากันเลยนะคะ ตำละเอียดเข้ากันดีแล้ว มาปรุงรสชาติกันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะนาว และน้ำปลาร้าตราเดชา และให้เราคลึงๆ ให้น้ำตาลมะพร้าวของเราละลายเข้ากับน้ำยำเลยนะคะ น้ำยำของเราเข้ากันดีแล้ว ให้เราพักน้ำยำไว้ก่อนนะคะ แล้วเราไปลวกหมูกันต่อเลยค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงในกระทะ ใส่ตะไคร้และใบมะกรูด เปิดแก๊สได้เลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้ว ใส่หมูที่เราเตรียมไว้ วันนี้เราใช้เป็นส่วนของสันคอหมูนะคะ ให้เราลวกหมูเราให้สุกนะคะ หมูของเราสุกแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำ แล้วนำหมูไปยำกันเลยค่ะ แยกตะไคร้กับใบมะกรูดออกด้วยนะคะ นำหมูใส่ภาชนะที่เราจะยำได้เลยค่ะ ตักน้ำยำที่เราพักไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ใบคืนฉ่ายและใบสาระแหน่ซอยลงไปค่ะ ยำคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ยำเข้ากันดีแล้วลงจานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำหมูปลาร้านัวทำง่าย สูตรเด็ดเข้มข้นจี๊ดจ๊าด ใครทำก็อร่อย ใครได้กินก็ติดใจ ทำอาหารให้หอมอร่อย ต้องผลิตภัณฑ์ตราเดชาเท่านั้นค่ะ